วันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2381 จากพระยาประจันตประเทศธานี ผู้ว่าราชการเมืองสกลนครคนแรก สู่นายชูศักดิ์ รูยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครคนปัจจุบัน วันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ครบรอบ 187 ปี วันก่อตั้งเมืองสกลนคร ซึ่งได้รับพระบรมราชโองการจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ตั้งขึ้นเป็นเมืองขึ้นตรงต่อสยามประเทศในปีพุทธศักราช 2381 ขอเชิญร่วมงานเฉลิมฉลองสมโภชเมืองสกลนคร ครบรอบ 187 ปี ร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณรจำนวน 88 รูป พร้อมด้วยพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน อุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พิธีรำลึกสดุดีบรรพชน พิธีบายศรีสู่ขวัญ และฟ้อนฉลองสมโภชเมืองสกลนคร วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมนี้ ชวนแต่งผ้าไทยย้อนยุคหรือชุดพื้นเมืองสวยงาม มาร่วมงานเฉลิมฉลองสมโภชเมืองสกลนคร ครบรอบ 187 ปี ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร